วันนี้จะรีวิวการอัดเสียงโทรศัพท์ขณะที่โทรนะคะ เผื่อใครอยากจะเก็บอะไรไว้เป็นหลักฐาน นี่เลยเข้ามาที่ Play Store แล้วก็พิมพ์เลยอัดเสียงโทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์ โทรเข้าออก บันทึกเลย นี่เข้ามาตรงนี้เลย เลือกเอาตัวไหนก็ได้นะคะ แล้วก็กดติดตั้ง นี่เข้าไปเลย แล้วก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง รอติดตั้งแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค กดเปิด เสียงซาวด์แทร็กดังมาก <laughs> ปลงปงเป้ง เนี่ย อันนี้เขาให้ตั้งค่าตั้งอะไรไม่รู้อะกดนี้ไปเลย ข้ามไปเลย ตั้งค่าสำเร็จ โอเค เริ่มเลยนะคะ เข้ามาตรงนี้ กดตั้งค่า แล้วก็เลือกดูว่าเราจะให้เขาบันทึกตรงไหนบ้าง เก็บข้อมูล เครื่องเล่น เครื่องเล่นทดสอบ อ่านภายนอก โอเค ทีนี้เรามาลองโทรดูนะคะ แล้วก็หาเบอร์เลย เราจะโทรหาใคร นี่ ทดสอบทดสอบ ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบ ทดสอบ ทีนี้เรามาเปิดฟังนะคะ ที่เราโทรออกไป เราบันทึกไว้ นี่เลย แล้วกดตรงนี้ที่เราบันทึกไว้ กดเล่น
อยู่ในแบบ
จะบันทึกให้ตั้งแต่เรียกเลยนะคะ
โอ้ไอ้ทดสอบ
บันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะ